เอ้า มาแล้วเหรอ ฟามาส Demonic Grin ตำนานอสูรคืนแดงเดือด เชโด ดูเหมือนว่าปืนอัพเวลเนี่ยมันก็จะมาในรูปแบบนี้ตลอดนะครับผมทุกคนนั่นก็คือมาในรูปแบบตู้แปดทีการันตีไว้น้องๆ คาบูกินี่ก็แบบว่าอย่างเท่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่เพิ่มจะพลาดไปได้ยังไงครับผมทุกคนใช่ไหมมาเรามาเริ่มสุ่มกันเลยครับผมจังวันนี้ก็ กดเลยแล้วกันนะผมนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปครับผมพี่เพิ่มคิดว่าพี่เพิ่มไม่น่าเหมานะครับเพราะว่าเมื่อเช้าพี่เพิ่งไปทำบุญมาเว้ยเออทำบุญกับแบบว่าแมวอะไรเงี้ยช่วยแมวลงจากต้นไม้นะครับเฮ้ย โอ้โห แมวไม่ช่วยพี่เลยเหรอเนี่ย จังวันนี้ก็ ไม่เอานะพี่จะไม่เหมาครับผม โอ้โห ดูทรงแล้วเหมาโต้นะครับ ใจเย็นน้องใจเอ้ยอือหือ อ๋อเหมาตู้เหรอเกินไปเปล่าเจมอือหือ อันนี้คืออะไรวะกระเป๋านะครับผม ไปกันต่อครับผมเหมาตู้ แต่ก็ไม่เป็นไร ถึงเหมาตู้สิบตู้พี่ก็จะซื้อมันเท่ แล้วก็จะมีกิจกรรม top up นะครับผมเป็นท่าทางคาบุกิชักดาบสุดเท่น้องๆดูครับผมหืมถ้าเรียกคาบุกิออกมาโคตรหล่อบอกเลยหืย โดยกิจกรรมนี้มีตั้งแต่วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์จนถึงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับ
Okay.
แล้วก็จะมีกิจกรรม Squad Beat นะครับผมเป็นท่าเปิดตัวสุดเท่โอ้โหดูขี่เซิร์ฟลงมาเลยครับน้องๆโดยกิจกรรมนี้มีตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์จนถึงวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับ อ่ะเรากลับมาต่อที่ปืนฟามาครับผมทุกคนโอ้โห เวลหนึ่งนี่คือแบบว่าดูไม่มีอะไรเลยนะครับลองน้องมาดูที่ stat ครับผมทุกคน damage บวกหนึ่งอัตรายิงบวกหนึ่งความเร็ว reload ลบสองเฮ้ย ยิงวันนี้รีกระสุนถึงพรุ่งนี้เช้าอ่ะเออโดนยิงตายพอดี ส่วนเวลสองนี่ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับผมนะแค่ลด stat ความเร็ว reload เหลือลบหนึ่งให้ตายเธอซาร่า จ้างวันนี้พี่เพิ่มก็จะทำการซื้อโทเค็นไปเลยนะครับผมทุกคนพี่เพิ่มจะซื้อเอานะครับพี่จะไม่สุ่มนะบ้านพี่เปิดปั๊มน้ำมันบนดาวอังคารพี่บอกแล้วไง อัพไปเลย เวลสองจงมาครับผม ว้าว ไม่ต่างจากเวลหนึ่งเลย ไปต่อครับผมเลเวลสามมีอะไรแตกต่างไปเชโดเป็นโมเดลใหม่ครับผมนะ <laughs> เป็นคาบูกิครับผมแต่แบบว่า ดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับสำหรับเวลสาม stat ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะมันเปลี่ยนแค่โมเดลใช่ไหมไปหกสิบโทเค็นครับผมหกร้อยเพชร เลื่อนไปเลยหืม เวลสามครับผมเริ่มมาหน้าคาบูกิเริ่มโผล่ เวลสี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ปะทะนะครับผมเฮ้ย รู้สึกว่าเอฟเฟกต์ปะทะของฟาร์มาร์นี่ไม่ค่อยโดดเด่นนะครับ ดู stat ครับผม ว้าว อัพมาเป็น damage บวกสองนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบโทเค็นไปเลย หนึ่งพันสองร้อย เพชรกรุบกรุบเฮ้ย เวลสี่ครับผมทุกคน อือหือมันต้องอย่างนั้นไอ้น้อง ต่อไปเวลห้าครับมาดู อุ้ย เป็นเอฟเฟกต์สังหารครับผมทุกคน โอ้โห <laughs> ทำไมมันดูไม่ค่อยชัดเลยวะ จี เอ็ม อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นสีเลือดนะครับผมนะ เป็นสีเลือดหมูนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ยิงนะครับผมทุกคนแบบตูตูตูนะครับ มันก็จะเป็น เฮ้ย เหมือนกับแบบว่าคาบูกินี่พ่นน้ำหมากออกมานะทุกคนใช่ไหม อุ้ย เป็นสีรุ้งด้วยใช่ปะ เชโดเอฟเฟกต์นี่ผ่านนะครับ พี่เพิ่มว่ามันสวยดีนะ จังวันนี้ก็อัพไปเลยครับผม สองพันสี่ร้อย เพชร ก็ไม่ได้หวั่นไหวแล้วอืม โอ้โห เวลห้าครับผม โอ้โห ดีใจทำไมวะก็เห็นไปแล้วเมื่อกี้ ต่อไปเป็นเวลหกนะครับ โมเดลใหม่เชโด คาบูกิเริ่มมีงอกครับผมทุกคน หัวคาบูกิเริ่มงอกนะครับ เป็นสัญญาณว่าเริ่มใกล้ความจริงแล้ว เออ คาบูกิมันต้องหัวงอกนะครับ ไอ้เท่าอะไรประมาณนั้นน่ะ ปลดล็อก ability ครับผมทุกคนเวลหกนะครับทำ damage พิเศษต่อเป้าหมายที่เคลื่อนที่ แสดงว่าถ้าศัตรูวิ่งหนีเราเนี่ย เราจะทำ damage ได้มากขึ้นนะครับผมทุกคน แต่เพิ่มก็ยังไม่รู้นะว่ามันยิงเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อัพไปเลยน้องสาวสี่พันเพชร กดที่กระเป๋าตังกูแทบฉีก เลื่อนไป เลื่อนไปเลยน้อง โอ้โหเท่จัดเวลหกแล้วครับผม ต่อไปเวลเจ็ดนี่ท่าทางครับผม เหมือนจะแบบว่าเรียกคาบุกินะครับ เข้ามาลงที่หน้ากากแล้วก็เสกปืนมาจากด้านหลังครับผมทุกคน ส่วนโมเดลปืนเลเวลเจ็ดนี่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะทุกคน คือแบบใครเห็นนี่ก็ต้องแบบเกรงขามกันบ้างนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นหัวกะโหลกเล็กนะครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นหัวคาบุกิใหญ่นะครับ จัดไปเลยครับผมทุกคน เวลเจ็ด หกร้อยโทเค็น หกพันเพชร โอ้ my god เลเวลเจ็ด โอ้โห ได้มาแล้วครับผม โดยกิจกรรมนี้มีระยะเวลาตั้งแต่ สิบเก้า กุมภาพันธ์จนถึง สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ต้องมาจัดล่าสวยจริง มาแล้วผมทุกคน จังหวะนี้ก็เรามาดูในเกมครับผมนะ เวลาถือฟาร์มาในเกมรายละเอียดก็ค่อนข้างจะตรงปกนะครับ เอฟฟงเอฟเฟกต์สีสันก็สวยงามเลยนะ จังหวะนี้ก็หิวเลือดหิวปืนหมดทุกคน ขออนุญาตใช้ฟาร์มาส อือหือดูนัดละยี่สิบเอ็ดเองเหรอวะ <laughs> damage นัดละยี่สิบเอ็ดครับผม อืมนี่ไงศัตรูวิ่งอยู่จะยิงแรงขึ้นเป็นไง โอ้โหแต่ฟาร์มามันไม่เหมาะกับชาร์จอะ ฟาร์มาไม่เหมาะกับชาร์จนะผมต้องเล่นไกลนะ ดูที่ป้ายสังหารดูที่ป้ายสังหารเป็นไงนึง งัดหัวได้ไหม โหเอองัดหัวจริงด้วย ดูที่ป้ายสังหารดูที่ป้ายสังหารเลยน้องไม่ง่ายเป็นไฟเป็นฟืน damage สองโคตรแรง ดูดิ damage สองโคตรแรงทุกคน ยิงรัวๆกดรัวๆไอ้ไอวอลก่อนไอ้แดก โอเองลาพี่อะน้อง กดรัวๆผมทุกคน โอ้โหกดรัวๆโคตรแรงฟาร์มาส damage บวกสองนะ แต่มันไม่ใช่ปืนงัดหัวนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเอาไว้ไต่แรงน่าจะดีที่สุดนะครับ
Okay.
พี่เพิ่มไม่ได้ไปไต่แรงนะครับอืม แต่พี่เพิ่มคิดว่าเอฟเฟกต์ตอนสังหารเนี่ยมัน มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยชัดครับเพราะว่าสีมันมืดมากนะ เห็นนะ แทบจะไม่เห็นเลยครับผมนะ
Nope.
อาจจะเป็นเพราะว่าในโซนมันตอนกลางคืนด้วยนะครับก็มีส่วนนะ ฟามาเอ้ยจุกจุกจุก โอ้โหโคตรอืด โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะผมทุกคน หลักๆก็คือมันสวยนะผมทุกคน ก็แบบว่าของมันต้องมีนะอืม ที่เหลือก็แล้วแต่เลยพี่เพิ่มพี่เพิ่มซื้อเพราะมันเท่นะ เฮ้ยมาดิวะ จุกมายิงหัวหน่อยโอ้โห จุกมางี้หัวแตกไปเป็นไงหัวแตกนะครับผม <laughs> ยังไม่ได้ดูท่าเลยพี่ใจเย็น ขออนุญาตใช้ท่าหน่อยเฮ้ย นี่เรียกฟาร์มาสกูแตก <laughs> แม่งกูยังเรียกท่าไม่สุดเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในโซนกันดีกว่าครับผมทุกคนเวลากดท่านะมันจะได้เห็นชัดๆนะครับผม จ้างวันนี้ก็โอ้โหน้องๆดู พี่เพิ่มแต่งเต็มยศเลยครับผม ขอแอคแบบว่าท่าใหม่หน่อยละกันอืมนี่เป็นไงตีท่าเติมเพชรครับผม โอ้โหเท่จัด เลยเพิ่มแต่งตัวแบบว่าคาบูกิด้วยนะครับผม อือหือขออีกสักรอบนึงใช่หรอขอเท่ ต่อไปขอเป็นเอ่อท่านี้ ท่าเรียกปืนนะครับ ใส่หน้ากากแล้วก็อือหือวิญญาณกระจาย สวยงามมากนะผมนะท่าเรียกปืนนี่ดู เฮ้ย อ้าวก็เท่ ไม่มีใครสนใจพี่เลยเหรอวะ อันนี้ปืนใหม่ล่าสุดนะครับน้องขอกดอีกสักรอบนึงเผื่อมีสาวมาสนใจพี่ นี่ อ๋อท่านี้ไม่มีใครสนใจเลยเหรอเอ้ยเกิน อือมันต้องปักธงใช่ไหมเธอถึงจะสนใจ นี่น้องสาวพี่มีปืนใหม่นะแม่สาวกล้ามทองสนใจพี่หรือเปล่า กดท่าใหม่ใช้ไปทีนึง เผื่อสาวเขาจะหันมามองเป็นไงทุกคนเงียบกิ๊บ เฮ้ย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 ชกหมัดชกหมัดป่ะชกหมัดป่ะมีใจนะ มีใจนะมีใจนะคนนี้มีใจนะทุกคนอือหือ ก็พี่มันหล่อเกินไงเออ แต่งตัวมากับปืนครับผมเข้ากันมากนะครับ ผมเท่ไหมอืมถามไปแล้วกันนะครับ พอดีว่ามันต้องถามนะห้องนี้เขาไม่พูดกันไงนี่ถ้าคาบุกิน้องสาวเทระเบิดครับผมทุกคน โอ้โหเป็นไงจังวันนี้ก็แอคกับแม่สาวกล้ามทองเดี๋ยวทุกคนมาไป ไอ้ไงน้องสาวเทระเบิด เป็นไง พอปักธงแล้วคนมันก็สนใจไงทุกคนเออเห็นปะ เริ่มสนใจปืนพี่แล้ว โอ้โห ต้องให้แบบว่าโชว์ปักธงก่อนว่างั้นเถอะถึงจะมามองกัน ก่อนจากก็ไปอีกสักทีนี่ไง แล้วก็กดฟาร์มาเป็นหนึ่ง step ครับผมทุกคน เฮ้ยอือหือปิ้ว โอเคครับทุกคน คลิปรีวิวฟาร์มาพี่ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกันชูกำปั้นขึ้นมา แล้วชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้จากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ